ครับสวัสดีครับวันนี้เราก็มาชมตะกรุดปอกลูกปืนของหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามนะครับ จังหวัดชัยนาทครับ เป็นตะกรุด ปอกลูกปืนยุคท้ายๆครับ ครับ ให้มาดูที่ปอก ลูกปืนก่อนนะครับ ก็จะมีรอยจานของหลวงพ่อกวยอยู่ครับ ครับ ก็เห็นร่องรอยการจาน ครับ อาจจะสะท้อนแสงหน่อยครับ ก็จะมีรอยจาน ด้วยมือของหลวงพ่อกวยครับ ครับรอบบริเวณครับ ของปอกตะกรุดครับ ก็จะมี ร่องรอยการจานครับ ครับดูกันไปรอบๆครับ ครับ ที่ปลายปอกลูกปืนเนี่ยก็จะมีตะกั่วแล้วก็จะมีการจานอยู่ที่ด้านบนอีกทีครับ หาชมยากครับ ปอกตะกรุด ลูกปืนของหลวงพ่อกวยครับ ยุคท้ายๆครับ แสงอาจจะสะท้อนหน่อยครับ เนื่องจากว่าเป็นเนื้อ ทองเหลืองครับ ก็จะพยายามทำให้ดูได้ชัดๆครับ อีกมุมด้านครับ ครับ ส่วนผมก็มีแค่นี้นะครับ ถ้าชอบกันเนี่ยก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ และก็อย่าลืมนะครับ ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ